ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้นะครับเราก็ นะครับเดินทางไปทำบุญที่วัดนะครับ ศรีสำราญ ตอนนี้ก็เวลานะครับเจ็ด นาฬิกานะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันที่เก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใจหมด
แรมเก้าค่ำ เดือนเก้า ปีเถาะอ้าวสวัสดีครับตอนนี้
มันมันเข้าบ่ได้
นะครับ
นะฮะ
ก็ไปมากับน้องตองลุงว่างนะครับตอนนี้ นี่นะครับวัดด้านหน้านะครับวัดด้านหน้า วัดด้านหน้า นะครับวัดด้านหน้า นะครับวัดด้านหน้า ตอนนี้นะครับ นะครับเราก็ เดินทางนะครับ ยังอีกประมาณร้อยเมตรนะครับก็จะถึงทางเข้าวัดนะครับ พระคุณเจ้าตัวนี้กำลัง รับบิณฑบาตนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันครบรอบ การมรณภาพนะครับของ หลวงปู่คำฟองเขมจโร วัด ศรีสำราญ บ้านจำปาดง บ้านจำปาดง หมู่หก ตำบลกุดเรือคำนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ มวลมหาชนแรงศรัทธานะครับของ ญาติโยม นะครับเต็มวัดนะครับรถนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ รถก็จะจอดอยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับรับบิณฑบาตนะครับ จำนวน เก้าสิบแปดรูปนะครับเก้าสิบแปดรูป <coughs> ตอนนี้ก็ ใกล้จะเดินทางมาถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ นะครับมาพร้อม น้องตองลุงวางนะครับมาทำบุญ นี่มาร่วมทำบุญที่วัดนะครับอ้าวเดินทางมาถึง ทางเข้าวัดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ครับประตูโขงนะครับวัด ศรีสำราญนะครับศรีสำราญ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับทางเข้า นะครับนักเรียน นะครับก็จะเป็นทางเข้านี่ก็จะเป็นวัดนะครับ พระก็จะบิณฑบาต เรียบร้อยนะครับ อืม คือบ่ยิ้มนี่ล่ะ <laughs> คือขึง <laughs> เอาวัดเอา มาพอวันละ มาทำบุญพุระเห็นบอก นี่นะครับ เมื่อเราย่างก้าวเข้ามาถึงนะครับเราก็จะเห็นโรงทานแรกนะครับ โรงโรงทานแรกทางเข้าครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับอันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับโรงเรียน บ้านจำปาดงนี่เด้ นี่เด้อันอันโรงทานเพิ่น อีนางเอาโรงเรียนอีนางเลยมาแล้วพี่
ก็เลย ให้มาสายนะจัง
อยากกินกาแฟกินเด้อ นี่นี่ของเฮาเลย เออ รถไปยันออกบ้านพี่ พาลูกไปหาลอกกิน อืมไปแล้ว อืมเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ว อันนี้บ่เห็นบ่นี่แหละ ไปไปเขาไปย่างลุยสิไทยเนี่ย เดี๋ยวได้มาเขาบ่ไทยตัวนะ อืมอันนี้ก็ลุงว่างนะครับ ลุงว่างนะครับก็เดินทางมาร่วมงานด้วยกันนะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับลุงพลป้าแตนนะครับก็มาร่วม ด้วยนะครับ ก็เป็นวันครบรอบ ครบรอบนะครับวันมรณภาพของ หลวงปู่คำฟองเขมจาโร นะครับวัด ศรีสำราญ บ้านจำปาดง หมู่หก ตำบลกุดเรือคำอำเภอ วานรนิวาสจังหวัด นะครับสกลนครนะครับตอนนี้ โอ้โทษโทษบักละ อ่า อ่านี่นะครับเราก็จะมาดู โรงทานนะครับโรงทานลุงพลป้าแตนตอนนี้ อ่าก็จะมี นะครับยูทูบเบอร์ของเรานะครับบริการ นะครับญาติโยมนะครับที่มาร่วมงาน ที่วัดมาร่วมทำบุญนะครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับญาติโยม หลากหลาย ก็จะมีเราจะไปดูหลายๆนะครับหลายๆที่ อ่านี่ก็จะเป็นนะครับเป็น โรงทาน พันเอกอดุลคุณมีและญาติบ้านโนนแสงทองหมูหันส้มตำอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เราจะไปดูหลายๆโรงทานนะครับ หลายโรงทาน อ่าอันนี้ก็จะเป็น โรงทานนะครับโรงทาน นี่ครับก็จะเป็น โรงทานคณะศิษย์หลวงปู่สมภารนะครับปัญญาทะโลและหลวงปู่สว่าง ปัญญาทะโลนะครับอันนี้ก็โรงทาน ครับนี่ก็จะเป็นโรงทานวัดนะครับวัด
วัดคัมภีร์นายานานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติ
คัมภีร์ ละยานละยานานุสรณ์นะครับกาแฟ
นานุ จ้าเฉลิมพระเกียรติรเก้าบ้านดงบัง
อ่าครับบ้านดงบังนะครับเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับครับขอบคุณนะครับอันนี้ครับ
บริการชามะนาวนะคะ
อืม อืม
กาแฟด้วยค่ะ โอนตินด้วยค่ะ
ครับ ครับ
มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ครับ
อำเภอท่าคันโท
นี่นะครับอำเภอท่าคันโท
วัด วัดป่าคัมภีร์นายานานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติรเก้าวัดนมกลางค่ะ
อืม อ่า
ทีมงานทีมงาน
<laughs> อ่า
อำเภอวังสามหมอศรีธาตุ
เอ่ออันนี้ก็มาจาก
ศรีค่ะ
อุดรนะครับอุดรจังหวัดอุดร อันนี้ก็จะเป็น นะครับโรงทานนะครับคลินิกแพทย์หญิงคณิษฐากาแฟโอตินอ่าเราคงคงจะรู้นะครับอยู่ทางโค้งนะครับถนนสองสอง สองเก้านะครับสองสองสองเก้า บ้านจำปาดงเหนือหมู่หกนะครับ ครับครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ อ่านี่ก็จะเป็นโรงทานนะครับ อาจารย์สวัยอุ่นเรือนนะครับ อ่าน้ำซุปข้าวกล้องสมุนไพรเพื่อสุขภาพอ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงทาน อ่าเราก็จะไปจนสุดนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่สุด อ่านี่ก็จะเป็นอ่านะครับอ่าโรงทานนะครับโรงทาน ของคุณวาทินีศรีชัยนะครับน้ำหวาน นะครับอันนี้ก็จะเป็น โรงทานนะครับโรงทาน พัดเสาโรมันนะครับ พักเสาโรมันขนมปิ้งขนมปิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคกไม้รีสอร์ทนะครับขนมจีนน้ำยานะครับอันนี้ก็เป็น นะครับโรงทานนะครับ สุดนะครับสุดทางด้าน ทิศตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับตอนนี้ เราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปดูนะครับ ว่าโรงทานไหนหมดแล้วโรงทานไหนอาหารยังอยู่นะครับเราจะพาไปดู ตามมานะครับ นะครับวันนี้เราก็มาดูหมู่มวลมหาชนนะครับ หลากหลาย นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นอลิกย่างนะครับอลิกย่าง <laughs> คณะสิทธิ์ นะครับก็จะเป็นหมู แน่นะครับ อันนี้เราก็จะมาดูโรงทาน อ่าเราจะพาไปดูว่าโรงทานไหนอาหารหมดแล้วนะครับอ่าเราจะไปดูโรงทานที่อาหารยังเหลือ นี่นะครับ เราจะพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นโรงทานลุงพลป้าแตนนะครับไอศครีมขนมจีนน้ำยาอ้าวเข้าไปเลยนะครับเข้าไปอาหารยังเยอะนะครับ อ่า อ่ารับสักรับสักหนึ่งพันคนก็ยังไม่หมดนะครับอ่าเข้าเลยโรงทานลุงพลป้าแตนนะครับไอศครีมขนมจีนน้ำยา อ่าเราจะพาท่านไปดู อ่าไปดูเรื่อยๆ อ่าเราจะมาดูสาวบริการกับบ่าวบริการกันนะครับว่ามีกี่คนอ่านะครับอันนี้ก็ดูนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นขนมจีน อ่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโรงทาน พวกเรา อันนี้ก็ อันนี้ก็ข้าวก่ำนะครับอันนี้ โอ้หายากนะครับ ดูแลเกือบร้อยโรงทานนี้มีข้าวก่ำอยู่ร้านละร้านเดียวนะครับขอให้ ได้บุญหลายๆเด้อนะครับบุญหนุนนำมีความสุขความเจริญ นะครับตลอดไปครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่ข้าวก่ำนะครับหากินยากนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มาชิม อืมนะครับ อ่าเราจะไปดู เราจะไปดูอ่าหลายๆโรงทานนะครับหลายๆโรงทาน อ่าญาติโยมนะครับก็มาอย่างล้นหลามนะครับอ่ามวลมหาชนแรงศรัทธา อ่านะครับของญาติโยมนะครับอ่าเต็ม อ่าเต็มบริเวณพื้นที่อ่าของวัดศรีสำราญเลยนะครับตอนนี้ อ่ามาเลยมาเลย เข้ามาเข้ามา ออกเลยอีละ รถพชิมา อืม อ่านะครับอันนี้ก็เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับโรงทาน อ่าเรายังไม่นับนะครับว่ามีกี่โรงนะครับอ่าไม่ได้ลืมนับ อืมนะครับลืมนับ เราก็จะลืมนับนะครับ อ่านี่ก็ ไม่รู้ว่ากี่โรงนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มนับใหม่นะครับ เราจะเริ่มนับใหม่อันนี้ก็ดู นะครับหมู่มวลมหาชน นะครับแรงศรัทธานะครับของญาติโยมนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับรักษาความสงบเรียบร้อย อ่าวันนี้ก็นางลำจำปาดง หมู่ห้าเราก็สีเหลืองอ่อนนะครับวันนี้ ใส่สีเหลืองอ่อนนี่นะครับ ครับเหลืองอ่อน ใส่สีเหลืองอ่อนนะครับ อืม ครับอันนี้ก็จะเป็น วัดนะครับวัดศรีสำราญนี่นะครับวัดศรีสำราญ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วัด ศรีสำราญนะครับตกุดละคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ได้รับพระราชทานนะครับวิสุงคา คามสีมา ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกนี่นะครับ ก็จะมีแต่ก่อนก็จะมีหลวงปู่คำฟอง นะครับเขมจโรนะครับ เราก็จะมวลมหาชนหลากหลาย นี่นะครับมวลมหาชน นะครับมาหลากหลายไม่ขาดสายนะครับตอนนี้ นี่นะครับ นี่เราก็จะดูเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ ชีบัคคอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin อ่าแล้วก็เซรั่มนะครับ ครีมกันแดด และก็ สบู่ ฮันนี่โชป เสื้อ ปาลิจิตนาคราชเสื้อคอปกแขนยาวแขนสั้นนะครับแล้วก็ ยังมีอีกนะครับมาดีพีชใบยัชนีลูทินแชทใบมั่งมี แล้วก็ สมุนไพรวังไพรนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบนะครับสมุนไพรเจมเฮิบ ยาสมุนไพรสมุนไพรเจมเฮิบ เราจะ ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะครับ ศูนย์หนึ่ง Channel แล้วก็ยังมีนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel พีที นะครับมิกออยนะครับบำรุงร่างกาย ตอนนี้ก็ สำหรับ <coughs> โรงทานครับยัง หนาแน่นนะครับด้วยผู้คนนะครับด้วยแรงศรัทธาของ ญาติโยมนะครับที่มาทำบุญ อย่างล้นหลาม วันนี้ นะครับตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ